สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูนิในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้ครูนิจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องอักษรย่อเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าอักษรย่อกันก่อนนะคะ อักษรย่อคือตัวอักษรที่ใช้เขียนย่อคำให้สั้นลงเพื่อความสะดวกในการเขียนโดยการเขียนอักษรย่อจะต้องใช้เครื่องหมายมหัพภาคหรือว่าจุดนะคะไว้ท้ายอักษรย่อนั้นเสมอค่ะ หลักการเขียนอักษรย่อนะคะ หนึ่งค่ะใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกค่ะถ้าเป็นคำคำเดียวให้ใช้อักษรย่อตัวเดียวแม้ว่าคำคำนั้นจะมีหลายพยางค์ก็ตามเช่น จังหวัดค่ะใช้อักษรย่อว่าจอจุดนะคะ นาฬิกาใช้อักษรย่อว่านอจุดค่ะ และอาจารย์ใช้อักษรย่อว่าอจุดค่ะ ประเภทที่สองนะคะถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวแล้วทำให้เกิดความสับสนและอาจซ้ำกันให้ใช้พยัญชนะต้นของพยางค์หรือคำถัดไปเป็นอักษรย่อเช่น ตำรวจ ใช้อักษรย่อว่าตรจุดค่ะ ก็คือมาจากตอเต่าในคำว่าตามนะคะแล้วก็รอเรือในคำว่ารวดนั่นเองนะคะ นักเรียนใช้อักษรย่อว่า นรจุดนะคะนอหนูมาจากคำว่านักนะคะแล้วก็รอเรือมาจากคำว่าเรียนนั่นเอง กิโลกรัมค่ะใช้อักษรย่อว่ากกจุดนะคะ กตัวแรกนะคะมาจากคำว่ากินะคะและกตัวที่สองนะคะมาจากคำว่ากรรมค่ะ สอง ถ้าคำที่จะนำพยัญชนะต้นมาใช้เป็นอักษรย่อมีหอนำนะคะให้ใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอหีบเป็นอักษรย่อค่ะเช่น เด็กหญิงนะคะใช้อักษรย่อว่าดจุดยอหญิงจุดเราจะสังเกตที่คำว่าหญิงนะคะคำว่าหญิงเป็นคำหอนำใช่ไหมคะเราจะไม่ใช้อักษรหอหีบแต่เราจะใช้พยัญชนะตัวที่อยู่ข้างหลังหอหีบก็คือยอหญิงนะคะเป็นอักษรย่อนั่นเอง อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าหนังสือพิมพ์ค่ะใช้อักษรย่อว่านส เสือพอพานจุดนะคะ เราจะสังเกตจากคำว่าหนังใช่ไหมคำว่าหนังนะคะนักเรียนจะเป็นคำหอนามเราจะไม่ใช้ตัว หอหีบนะคะเป็นอักษรย่อแต่เราจะใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอหีบเป็นอักษรย่อก็คือนอนหนูนั่นเองค่ะ สาม คำที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรนำที่ไม่ใช่หอนำนะคะหรือคำควบกล้ำให้ใช้อักษรตัวหน้าตัวเดียวเป็นอักษรย่อค่ะเช่น ประถมศึกษา ใช้อักษรย่อว่าปจุดนะคะ คำว่าประค่ะเป็นคำควบกล้ำนั่นเองนะคะเราก็จะใช้เฉพาะอักษรตัวหน้านะคะส่วนรอเรือที่เป็นตัวควบกล้ำเราจะไม่ใช้นะคะ อีกคำหนึ่งค่ะคำว่าถนนค่ะ ถนนเป็น อักษรนำนะคะแต่ไม่ใช่หอนำฉะนั้นเราก็จะใช้ตัวอักษรตัวหน้านะคะเป็นตัวย่อก็คือถอถุงจุดนั่นเองค่ะ สี่ค่ะเวลาเขียนอักษรย่อรวมกับประโยคหรือข้อความอื่นๆให้เขียนเว้นวรรคหน้าและหลังอักษรย่อทุกครั้งนะคะเช่น มีข่าวจากกรุงเทพมหานครว่าน้ำท่วมหนัก เราจะสังเกตคำว่ากทมจุดนะคะย่อมาจาก กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ เวลาเราเขียนนะคะเป็นประโยคหรือข้อความนะคะเราก็จะต้องเว้นวรรคด้านหน้านะคะแล้วก็เว้นวรรคด้านหลังด้วยนะคะแต่เวลาอ่านถึงเราจะเขียนว่ากทมจุดแต่เวลาอ่านออกเสียงนักเรียนต้องอ่านออกเสียงเป็นคำเต็มนะคะกทมนะคะก็ย่อมาจากกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ข้อห้าค่ะเวลาเขียนอักษรย่อร่วมกันหลายๆคำให้เขียนเว้นวรรคระหว่างกลุ่มของอักษรย่อนะคะเช่น ศาสตราจารย์นายแพทย์นะคะเวลานักเรียนเขียนอักษรย่อนะคะก็จะย่อได้ว่าสศาลาจุด นพจุดนะคะสศาลาจุดก็ย่อมาจากศาสตราจารย์นะคะส่วนนพจุดก็ย่อมาจากนายแพทย์นั่นเอง อีกคำหนึ่งนะคะผู้บัญชาการทหารบกก็จะย่อเป็น ผบจุดทบจุดนะคะผบจุดก็มาจากผู้บัญชาการนะคะทบจุดก็ย่อมาจากทหารบกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างอักษรย่อกันนะคะ อ่ะ เราไล่ไปทีละตัวอักษรเลยนะคะ อจุดคำเต็มก็คืออาจารย์ วันอังคาร หรือว่าอำเภอนะคะ ทั้งสามคำนี้ใช้อักษรย่อร่วมกันนะคะ ก็คืออจุดนะคะ ตอจุด คำเต็มก็คือตำบลนะคะ จอจุดคำเต็มก็คือจังหวัดหรือว่าวันจันทร์นะคะ ทอถุงจุดนะคะก็คือถนนนะคะคำเต็ม มจุดคจุดนะคะคำเต็มก็คือมกราคมนะคะกจุดพจุด คำเต็มก็คือกุมภาพันธ์นะคะ มีจุดคจุดคำเต็มก็คือมีนาคมนะคะ เมจุดยอจุดคำเต็มก็คือเมษายนนะคะพอจุดคจุดคำเต็มก็คือพฤษภาคม มิจุดยอจุดคำเต็มก็คือมิถุนายน กจุดคจุดคำเต็มก็คือกรกฎาคมนะคะ ซึ่งตั้งแต่มกราคมมาจนถึงกรกฎาคมนะคะ ก็เป็นชื่อเดือนนะคะในรอบหนึ่งปีนั่นเองนะคะ ซึ่งครูยกตัวอย่างมาแค่เจ็ดเดือนนะคะ แต่ในหนึ่งปีเรามีถึงสิบสองเดือนนะคะ บจุดก็ย่อมาจากบาทนะคะ ที่เป็นค่าของเงินนะคะ มจุดนะคะ มีคำเต็มถึงสี่คำเลย ก็คือมหาวิทยาลัย มัธยม เมตร หมู่บ้านนะคะ ซึ่งทั้งสี่คำนี้ใช้อักษรย่อร่วมกันก็คือมจุดนั่นเอง นจุดนะคะ คำเต็มก็คือทิศเหนือนาฬิกา แล้วก็มีอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่านาทีนั่นเองนะคะ จจุดมจุดนะคะ คำเต็มก็คือจดหมาย รอพจุด คำเต็มก็คือโรงพยาบาลนะคะ รอเรือ รอเรือจุดนะคะ คำเต็มก็คือโรงเรียนหรือว่าโรงแรมก็ได้นะคะ ใช้อักษรย่อร่วมกันเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือรอเรือ รอเรือจุดนั่นเอง สอเสือตอเต่าจุดนะคะ คำเต็มก็คือสตางค์นั่นเอง ดอจุดชอจุด คำเต็มก็คือเด็กชาย ดอจุดยอหญิงจุด คำเต็มก็คือเด็กหญิงนะคะ นอจุดสอเสือจุด คำเต็มก็คือนางสาวและ พอยอหญิงจุด คำเต็มก็คือแพทย์หญิงนั่นเอง ยังมีคำอักษรย่ออีกมากมายเลยนะคะ นักเรียนลองไป ศึกษา หาข้อมูลค้นคว้ากันดูนะคะ ซึ่งคำอักษรย่อจะเป็นคำที่ ครูคิดว่านักเรียนพบเห็นและใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ แต่การจะใช้อักษรย่อนะคะ จะต้องเป็น คำที่ใช้โดยทั่วไปรู้จักโดยทั่วไปนะคะ ใช้ในราชการนะคะ เราจะเขียนย่อขึ้นมาเองไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคำที่ทุกคนรู้จักและเข้าใจตรงกันนะคะ อ่าเรามาดูใบงานนะคะ ใบงานที่ สิบเก้า ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำเต็มของอักษรย่อที่กำหนดนะคะ อ่าใบงานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ครูจะมี คำมาให้นักเรียนนะคะ เป็นคำย่อ เป็นอักษรย่อนะคะจำนวน ห้า คำ คำที่หนึ่งก็คือพอจุดสอจุด นักเรียนก็ใส่คำเต็มของอักษรย่อนี้นะคะ ว่าคือคำว่าอะไร คำที่สองรอรอจุดนะคะ คำเต็มของอักษรย่อนี้คืออะไรนะคะ คำที่สามปนเนนจุดนะคะ คำที่สี่พอจุดรอจุดบอจุด และคำที่ห้าคอจุดสอจุดนะคะ นักเรียนก็นำคำเต็มนะคะของคำย่อหรือว่าอักษรย่อที่ครูกำหนดนะคะมาใส่แล้วก็ระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามนะคะ ลองทำกันดูนะคะนักเรียน ใบงานที่ ยี่สิบ ค่ะ ให้นักเรียนเติมอักษรย่อของคำต่อไปนี้ลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะะเรามาดูใบงานนะคะ ใบงานที่ ยี่สิบ นะคะ ครูก็จะมีคำเต็มมาให้นักเรียนจำนวน สิบ คำเลยนะคะ ให้นักเรียน เติมอักษรย่อของคำเต็มนั้นนะคะ ลงไปในกรอบที่ครูเว้นว่างไว้นะคะ และนักเรียนก็ตกแต่งระบายสีนะคะ ใบงานให้สวยงามนะคะ ครูคิดว่าทั้งสองใบงานเนี่ยไม่ยากเกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอักษรย่อกันไปใช่ไหมคะ ครูคิดว่าอักษรย่อไม่ยากเลยนะคะ เพราะครูคิดว่า เป็นคำที่นักเรียนพบเจอพบเห็นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ แต่นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอักษรย่อมากขึ้นนะคะ นักเรียนก็ต้อง ทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะที่ครูให้ไปนะคะ หรือว่าจะหาแบบ ฝึกหัดข้างนอกลองฝึกฝนฝึกทำดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ